ว่ามันไปทางไหนจะขึ้นนะ ขึ้นสูขึ้นสวยไฟเนี่ย
จะไปหาทางไหนมาหา จำปาน้อยช่วยย่าหนิงนะคะ เอฟ ซี
จำปาน้อย
ก็เฮดูเฮดู
เอ๊ะ
นี่นะคะ สวนหลังบ้านก็มาหาแล้ว
เดี๋ยวค่อยจะมาบักกล้วยต้นนี้ตัดไว้เอาไปขายก่อนกล้วยค่อยตึงละ
เออ ได้แล้วนี่ แถวแถวนี้ก็
นี่เงาะต้นนี้ก็เป็นนะแม่ถินนี่
โอ้
เงาะต้นนี้ก็เป็นแล้วเงาะนะมันปลูกง่ายง่าย
สุกแล้ว โอ้ ปลูกง่ายจริงๆ
ใช่นี่
มีเงาะมีข่ามี
เห็นไหมต้นนี้ก็เป็นแล้วนี่ เงาะโรงเรียนเหมือนกันนี่
อืม
ชิมดูก่อนต้นนี้มันจะหวานไหม
ได้แล้วได้แล้ว เออ
ต้นนี้ก็เป็นต้นต่ำๆแต่มันต้นนี้ไม่เป็นเยอะมันเพิ่งเป็นปีแรกนะคะนี่เพิ่งเป็นปีแรกนะแม่ถิน
ต้นทุเรียนเจ้าสูงเถอะเนาะ
อืม
ก็หวานเหมือนกันนั่นแหล้วก็เงาะโรงเรียน
ต้นนี้ก็หวานเหมือนกัน นี่เนื้อหลายด้วย
อื
อืม
ม
ต้นทุเรียนค่อยก็สูงเลยเห็นบอก
สูงแล้ว นี่ท่วมหัวแล้ว
ค่อยว่าอีกสองปีก็ได้ผลนะ
ได้แล้วล่ะนี่
ถ้าไปดูบ้านสบายนะ
มันสูงแล้ว
อืม
โอ้ต้นทุเรียนเจ้าก็มี
อืม ถ้าไปดูบ้านสมัยนะ
มีหลายต้นเนาะ
หลายต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยเขาปลูกยายเต็มที่
อืม
สวน ที่น้อยๆแต่ก็ปลูกใส่
สวนหลังบ้านย่าหนิงมีทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่าง
มีกล้วยก็ตึงแล้วนี่
อืม อืมก็ตัวนี้ก็จะบักแล้ว
ผักมะระก็มี
ตึงแล้ว
ผักชะอมก็มี
อันนี้มะนาวไร้เม็ด
อืม
ไร้ทั้งเม็ดดอกก็บอกเป็น
ปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้มาหาจำปาน้อยหายไปเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเจอบ่
นั่นแหละ
มันก็อยู่แถวๆนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงเราก็น่าจะออกมาเนาะ
ช่วยก็หาหน่อยจังหวะ
ค่อยก็หาอยู่
อยู่ที่ไหนกันล่ะ
มันจะไปอยู่ตรงไหนเนาะจำปาน้อยเอ้ยกำลังน่ารักน่าชังเนาะ
นั่นแหละ
พอดี ถ้าเด็กมันอุ้มไป
จำปาน้อย อะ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 
หรือว่ามันน่ารักแล้วเด็กก็อุ้มไปบ่
โอ้ยเนาะ จะไปไหนเนาะ
ก็มาหาดูแล้วสวนหลังบ้านก็ไม่ได้กว้างขวางเนาะ มันก็น่าจะเห็นถ้ามันออกมาแถวๆนี้
มันก็ไม่เคยไปไกลนะแม่ถิน
นั่นแหละ
มันก็ไม่เคยไปไกล มันก็กลัวหลงอยู่
ก็มาหามัน มันกินข้าวอิ่มมันก็น่าจะออกมาถ้ามันมาแถวนี้ ถ้าไม่มีเด็กน้อยอุ้มไปบ่เขา มันเป็นตาน่ารักน่าชังแล้วมันค่อยอุ้มไปบ่
ไปบ่เด้อ
จำปาน้อยเอ้ยออกมาเด้อ ถ้าอยู่แถวๆนี้ มันก็ไม่ได้กว้างขวาง มันก็น่าจะออกมาอยู่ หรือมันจะไปแถวไหน มันคงกินข้าวอิ่มแล้วหายไป ว่ารถ อยู่ตามตามแถว ถนนหนทางก็ไม่ได้ยินเสียงเนาะ สวนหลังบ้านก็ไม่ได้กว้างอะไรขวาง เอ๊ะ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  มันไม่มีนะแถวแถวนี้ ก็มาตามต้นทุเรียนต้นนี้แหละก็หาอยู่ แถวนี้มันก็รกอยู่แต่มันไม่เจอ
กลิ่นเนาะไม่มีกลิ่นเนาะ
มันยังไม่มี
กลิ่นเนาะ หรือยังไงเนาะ
มันยังไม่มีหรอก เพราะมันเพิ่งหายเนาะ มันคงไม่ลงมาแถวแถวนี้แล้ว โอ้ มีเยอะแยะมีทั้งต้นหอมต้น นี่ก็มีนะคะเตยหอมอะไรก็มี
ก็คิดว่ามันจะไปไหน
มันไม่ลงมาแล้วแถวแถวนี้นะมันคงไม่ลงมาหรอก
มันคงไม่ลงมาบอก
มันคงไม่ลงมา
อยู่บ้านก็หาจนทั่วเลยดิ
หาจนทั่วแล้ว โอ้เงาะก็ยังเหลือเยอะนี่เนาะ
เหลือเยอะก็จะเก็บไปขายวันนี้แหละ
เห็นแต่เงาะ มาหาจำปาน้อยแต่มาหาแถวสวนเงาะ
ไม่เห็น
มันไม่เห็น นะ
ไม่เห็นไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
มันก็รกอยู่แต่มันก็คงไม่ได้เข้ามาหรอกแถวรกๆนี้
นี่แหละหมดปัญญาละ
มันจะมาทำไม
ค่อยก็หาตั้งแต่เช้าคุณได้ไม่ถึงเอ้ย้
โอ
ตื่นมาค่อยก็หาแต่หมา
ก็สงสารมันอยู่
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำหาแต่หมา ค่อยละเมื่อยเนี่ย
อืม โอ้นี่รกแท้แถวแถวนี้เป็นปุ้มเป็นพวง
เก็บกิโลนั่นน่ะ ตัวหน้าเจ้าน่ะ
ไม่แล้วให้เจ้าเอาไป
เก็บโลดเก็บกิโลด
เอาไปขาย
ตรงหน้าน่ะ
เพราะว่ามันมีคนสั่งเยอะอยู่
สั่งก็เก็บกิโลด
กินแล้วเด้
กินอีกโลดจะอิ่มหรอบอก
เออ
โอ้ยกินหลายโลด
หาก็บ่เห็นแล้วหาอยู่ไสบัดนี้ มันก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะก็บ่เห็นเอ๊ะเอ๊ะก็บ่เห็น ดกดกนะคะ จะไปหาตรงไหนเนาะ มันคงไม่มาแล้วแถวๆนี้เนาะ โอ้มันบ่เห็นแล้ว มันน่าจะมานอนอยู่ในแถวร่มๆนี่แล้ว ก็ไปตามหาช่วยอยู่นะคะหา หาทั่วแล้วนะคะแถวสวนนี้ มันก็ไม่เจอ
ช่วยอยู่แล้วนะคะลุงก็ต้องทำคลิปหาหมาอยู่นี่แหละถ้าไม่เห็นหมานะคะถ้าเจอหมาก็จะทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะแต่นี่ไม่เจอนะคะไม่รู้จะหาที่ไหนนะคะ จบคลิปนะคะสวัสดี
มันก็ไม่ได้นั่นเท่าไหร่เนาะแต่มันไม่เจอ
ขอบคุณมาก
มันคงไม่ได้อยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าไม่มีเด็กอุ้มไปนะมันคงจะเจอ
โอ้ยข่อยมาเมื่อยหลายเด้
มันไม่เจอหรอกมันไม่ได้มาแถวสวน นี่ มันนั่นอยู่ เจ้ารีบเก็บเงาะไปขายให้เขาเนี่ยเขาสั่งแล้วนี่
โอ้ยเออข่อยก็จะเก็บ ก็เก็บหรอกก็คิดหอนม้าคอย
ขึ้นฮอดอยู่แหละแล้วก็ว่า <laughs> ก็ต้องเก็บแหละเนาะสั่งเขาสั่งไว้แล้ว
เอาคิดฮอดม้าแห้ง
เดี๋ยวมันก็สิหามาดอกมันสิเห็นนะ
ลูกสาวก็ว่าเดี๋ยวมันก็มาดังแม่ป้าสบายให้มันเดี๋ยว
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็มา แล้วนี่ต้นอะไรถึงทำมาแบบนี้ กาแฟบ่
ลองกอง
โอ้อันนี้จะเป็นต้นลองกอง
อืม
ปลูกทุกอย่าง
อืม
แล้วอันนี้เอาไปปลูกแบบไหนอันแก๊ก
อันนี้ป่ะ ก็ไว้แถวนี้แหละ เอาอ่ะรากมัน
ก็อยากได้โยไปปลูกเขาบอกว่าไปพ่นใส่อะไร
พ่นใส่ต้นไม้ป่ะ
อืม
เอาอะไรมันพ่น
เอาเอารากมันมา
เอารากมัน
ไปตำตำตำแล้วเอาใส่
ใส่ราก
นี่นะคะ อันนี้นะคะ มันเป็นสมุนไพร หาแล้วจำปาน้อยก็ไม่เจอ เดี๋ยวถ้าค่อยนี้ค่อยจะเก็บช่วยอยู่แต่ว่ามันมดเยอะเนาะ
มดเยอะมดแดงขึ้นไม่ได้แล้ว
มดเยอะมันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
มันเป็นเจ้าของบ้านแล้วมดแดงน่ะ
มดแดงเยอะแล้วเจ้าจะเก็บให้เขาได้บ่
เขาต้องใช้ไม้แน่นอย่างเดียว
โอ้เจ้าก็เก็บเอาแถวที่ต่ำๆนั่นแหละมันเยอะอยู่
อืม
แต่แถวสูงๆก็เยอะ
ต่ำๆก็
มันก็ได้หลายโลอยู่หรอก มาหาจำปาน้อยนะคะแต่มาหาดูเงาะเพราะว่ามันไม่เจอแล้วจำปา
ปลาน้อยหายแล้ว
หายหายแล้ว หาร่องรอยก็ไม่เจอมันคงไม่มาแถวนี้ดอกมันไปแถว นั่นแหละถ้ามีคนเอาไปนะมันเป็นเด็กมันเป็นหมาที่น่ารัก บางคนเนาะเด็กๆเขาก็รักมัน หาแล้วหาแล้วไม่เจอนะคะ มันคงไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ